มาไหมคูณหก วายมาขนาดนี้ล่วงลงมาคูณสิบโอ้โห ดอกนี้จุกๆกันไปครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มถอนตังกันเลยนะครับว่ารวดเร็วแค่ไหนละสามสองหนึ่งโอ้โห เว็บตรงอันดับหนึ่งไม่มีล็อกยูสฝากถอนในสามวินาทีแตกง่ายจ่ายจริงดูก้าสามหกเก้า สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวเกมมาจองเวย์ทูของเรานี่เองนะครับผมกับ bet ร้อยยี่สิบเดี๋ยวผมจะเปิด auto spin ไปเลยนะครับ หนึ่งพัน รอบมาดูกันโอ้โหมาครับ combo ที่สองเปิดมาได้สามอุ้ยมาอีกครับผม สำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่เล่นง่ายมากเลยนะครับรับรองว่าเล่นง่ายแตกง่ายจ่ายจริงแน่นอนกระเป๋าเดียวไม่ต้องโยกไม่ต้องโอนนะครับผมปั่นให้ดูกันแบบสดๆกันไปเลย มาดูกันว่าจะแตกง่ายแค่ไหนนะครับผมกับเกมมาจองเว โอ้ยได้วายมาอือช็อตนี้แบบเต็มหน้ากระดานไปเลยนะครับผมโอ้โห ได้ไปเลยพันหกนะครับผม combo นี้ มาดูกันต่อครับผมได้วายมาเอาไงคูณสองโอ้โหคูณสามไม่มานะครับผม เฮ้ย เกือบได้แบบว่า free spin ไปแล้วนะช็อตเมื่อกี้ โอเคครับ ดูกันต่อไป มาครับ อือไปครับ combo นี้แตกคูณสองโอ้โหเกือบทั้งหน้าคูณสามมาโอ้โหคูณสามไม่มานะครับผม สำหรับเว็บของเราลูก้าสามหกเก้านะครับผมเป็นเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์นะครับผมกระเป๋าเดียวไม่ต้องโยกไม่ต้องย้ายให้เสียเวลานะครับผมเล่นได้ทุกค่ายเกมไม่ว่าจะเป็นคาสิโนหรือว่าสล็อตนะครับผม โอเค มาเป็นไงเอ้า อุ้ยดอกนี้ ลุ้น scatter มาเปล่า โอ้โหไม่มานะครับไม่ไม่ร่วงลงมาเลยนะเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ก็คือแบบรออยู่แต่ว่าไม่ลงมานะครับ แต่พอได้วายปุ๊บนี่เข้าทั้งหน้าเลยนะครับผมสวยๆกันไปนะครับ แตกแบบลื่นไหลเลยนะครับผมมาโอ้ย แบบรออยู่เลยเมื่อกี้ หน้าตาเกมก็ดูง่ายนะครับผมเล่นง่ายนะครับลื่นไหลนะครับผม มาครับช็อตนี้โอ้โหมา เราพกทุนมาอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับผม bet ร้อยยี่สิบนะครับผม auto spin ให้ดูกันไปเลยว่าอัตราการแตกนี่ง่ายแค่ไหน มาครับช็อตนี้คูณหนึ่งคูณสองโอ้โห มาลุ้นกันว่าวันนี้จะได้แบบว่า free spin ไหมนะครับผม ไปครับคูณสองโอ้โหทั้งหน้าแบบนี้ต้องมาคูณสามคูณห้าโอ้โห คูณสามจุกๆไปนะเมื่อกี้ อืม ไปครับ มาดอกนี้ โอ้ยคูณสามไป โอ้โหมาลุ้น ลุ้น free spin มาเรียบร้อยนะครับผม free spin เข้าไปนะครับผมตัวหนังสือจีนไปเลยครับสามตัวนี่ก็คือแบบว่าเราได้ free spin ไปเลยสิบรอบนะครับผม โอเคสตาร์ทกันเลย มาครับ สำหรับ free spin นี่จะมีตัวทองอยู่นะครับแถวที่สาม สำหรับตัวทองนี่ก็คือแบบว่าถ้าเราได้เรียงก็จะเป็นวายให้เราทันทีเลยนะครับ โอ้ยคูณสี่ดอกนี้ โอ้โหได้ไปเท่าไหร่หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทนะครับ ไปครับ มาต่อ นักล่ามังกรมาจองเวของเรา ไปครับ มาโอ้โหได้วายนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ combo มานะตัวคูณก็ยังไม่ขึ้นนะครับผม เหลือหนึ่งรอบ รอบสุดท้ายโอ้โห วายมาขนาดนี้เออคูณสี่ มาไหมคูณหก วายมาขนาดนี้ล่วงลงมาคูณสิบโอ้โห ดอกนี้จุกๆกันไปครับผม เท่าไหร่ครับผม big win สองพัน สามพัน สี่พัน mega win สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับผมช็อตนี้ โอ้โห เป็นไงกันบ้างแล้วครับแตกง่ายนะครับแตกง่ายเล่นง่ายใจจริงครับผมสำหรับเว็บนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มถอนตังกันเลยนะครับว่ารวดเร็วแค่ไหนนะครับระบบของเรานี่ดีรับรองว่าเคลมไม่เกินสามวินาทีแน่นอนสำหรับการถอนของเราเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารวดเร็วอย่างที่พูดไว้หรือเปล่านะครับผมเอาละครับมากดถอนตังกันนะครับแล้วก็แจ้งถอนเครดิตได้เลยนะครับผมตรงปุ่มแดงตรงนี้เลยเดี๋ยวผมจะถอนให้ดูนะครับว่ามันจะรวดเร็วขนาดไหนกดยืนยันไปเลยนะครับเขาเคลมไว้นะครับเพียงสามวินาทีเท่านั้นนะครับผมมาดูกันว่าจะเป็นแบบที่เขาว่ากันหรือเปล่าสาม สอง หนึ่งโอ้โห รวดเร็วทันใจนะครับผมใครที่อยากจะมาเล่นเว็บตรงเว็บนี้นะครับระบบฝากถอนดีๆแบบนี้ไม่มีการล็อกยูท โบนัสเข้าง่ายแบบนี้ย้ำกันอีกครั้งเลยนะครับเดี๋ยวจะพลาดสิ่งดีๆแบบนี้ add ไลน์มาได้เลยครับที่ แอท แอล ซี สามหกเก้า ขอย้ำอีกทีนะครับผม แอท แอล ซี สามหกเก้า หรือกดปุ่มส่งข้อความใต้โพสต์นี้ได้เลยอะไรดีๆเราก็จะมาแนะนำกันเหมือนเดิมครับผม